สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ น้องๆที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางนะคะ ไปเป็นช่องทางนะคะ จับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมาสลับหน้าสลับหลังนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหรือหวยอะไรก็แล้วแต่นะคะนะอันนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยนะคะของแต่ละคนนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ ว่าเลขมงคลประจำวันที่ 9 มีนาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ อย่าลืมแปลงเลขด้วยนะคะ เลข 3 ก็เป็นเลข 8 นะคะ หรือว่าเลข 7 ก็คือเลข 1 นะคะ เลข 9 ก็คือเลข 6 นะคะนะแปลง สามารถแปลงเลขได้นะคะนะอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะคะ อันนี้หมอกานต์ก็เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะไว้ขอโทษค่ะ จับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ โอ้ยขอโทษค่ะ อันนี้หมอการได้ขออนุญาตนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บุญกุศลที่หมอการทำมาทั้งหมดขอให้หมอการเปิดไพ่ออกมาด้วยความแม่นยำนะคะ ขอให้ทุกคน เฮงๆมีโชคมีลาภนะคะ มีเงินมีทองนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าเลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ 9 มีนาคมนี้นะคะ เป็นเลขอะไรนะคะ โอเคนะคะ ได้มาแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เลขมงคลประจำวันที่ 9 นะคะ มีนาคมนะคะ เป็นเลข 2 นะคะ 6 9 นะคะ 269 นะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะ 269 นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ